ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับตอนนี้ผมก็มาเยี่ยมชมการขุดลอก บึงตะกางเนาะเขาเรียกสาตะกางเนาะ
เออถึงโนนตากลาง
บึงโนนตะกางตอนนี้ผมอยู่ครับครับท่านก็ลุงอะไรครับ
มงคล
ลุงมงคล
ใจแก้วสิริ
ใจแก้วศิริ เอ่อเป็นตำแหน่งอะไรก็
ผมเป็นสมาชิกอบต
สมาชิกอบต เมืองปราสาท
ครับ
ตอนนี้เขามีโครงการทำอะไรครับ
ลงพุทธหลอกในน้ำเนี่ยนะก็เป็นน้ำบริโภคเลยใช่
อ๋ออันนี้งบของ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 เองหรือว่าของเขาส่งมาให้
ของจิตอาสาน่ะครับบอกที่เขามาดูว่าปีที่แล้วไฟมันแรง
อ๋อ
จะสูบน้ำมาจากลำวังไผ่มานี่
อ๋อมันคล้ายๆมันมันตื้นเขินอย่างเด้อ
ครับมันตูดผมก็เลยพุทธออก
ตอนนี้เลยก็แต่ตอนนี้น้ำมัน พอเหนืออ่างตอนนี้มันมันยังมีน้ำเข้ามาอยู่ไหมครับมัน
นี่ ไหลอย่างแรงนะปิดปิดแบตรูดไว้มันมีตำหนดปิดด้วยกันไว้ไหนมาแล้วมา
อ๋อแล้วตอนนี้มันก็มันระบายได้ใช่ไหม
มันระบายลงไปนู่นได้แล้วระบายลง
ไปทางปราสาทเนาะ
ครับ
ครับมาทางไอ้
ไปไปลำโพง
ลำกระหงในเส้นครับเราโอเคลำกระหงครับ ที่นี่อันนี้ เขาทำนานยังครับลุง
ทำเดือนกว่าเลย
คาดว่าอีกจักนานไม่แล้ว
เข้าไป ที่
อาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ก็แต่ว่าไม่ใช่งบของอบตเอง
จิตอาสานะพวก
จิตอาสาของ
ที่เขามาดูตามดูไฟแดงปีที่แล้ว
อ๋อโอเคครับ นี่ก็มาเยี่ยมชม เอ่อการพัฒนาแหล่งน้ำของบ้าน
โนนตากลาง
โนนตะกางแต่ก็ คือมันเป็นแหล่งใหญ่มันก็สามารถจะผันน้ำไป
ไป ลำโคหงไปค้ำเทาได้
ทุก ครับ ลงหงขามเขาเนาะเฉพาะไอ้ตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็เป็น
ไปเมืองทีไป
ไปเมืองที
น้องอ้อไปไหนก็อะไรหมด
น้องอ้อ ไปบ้านสมไปบ้านเนาะหลุมเขาอะไรนะครับคล้ายๆมันเป็นแหล่งเป็นเป็นเป็นแหล่ง
ครับ ช่องทางน้ำมาเลยแหละมาจากลำยังไก่
ช่องทางมาของ อันกลางเนาะจากเมืองใจมาเรื่องไก่มาก็มาผ่านจันอัดมาจันอัดมาผ่านนี่ไหม
ครับ มารวมนี่ จากนั้นก็ลงทางโน้นลงสวนยางลงไปทางปราสาทเลย
มัน
ลำคัง
เนี่ยแล้วอันนี้มันมาจากไหนน้ำมาจาก
อันนี้ก็มาจากลำยังไก่เรียกตรงน้องกระสังเนี่ย
ตรงนี้เลย
ครับน้องกระสังถนนคด
ตรงนี้ใช่ไหม
ติดลัก
บ้านบ้านอะไรครับบ้านอะไร
ลาดนาเป็นพักลาดนาถนนคด
ถนนโคตรของ
ของถนนครับเมืองไทยนนท์เมืองไทยชัยภูมิ
ของของเมืองปราสาทนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ของตำบลอะไรของ
นั่นมันอยู่อำเภอโนนไทย
ของอำเภอโนนไทยมานี่ใช่ไหม
อ๋อน้ำลำยังไก่มานี่หมดเนี่ย
อ๋อแล้วถ้าเขาจันอาร์ตนี่มันอีกเส้นหนึ่งใช่ไหม
มาที่อาก็มาลง มันมันมีคลองไปหนึ่งคลองลำคังลงไปทางผ่านผ่านถึงครบลงไป
เพราะนั้นอีกเส้นหนึ่งอันนั้นไปด่านคุณกบอีกเส้นหนึ่ง
ครับ มาจะนัดมาลงบ้าน บ้านสำโรงบ้านท่าแต่ก็ไปโคกมะกอกของอ้อ
น้องอ้อ น้องกอกน้องอ้อ ทีนี้แสดงว่าไอ้อันนี้ก็ไปน้องอ้อด้วยเหมือนกัน
ไปอ่ะกระโดดเดินไปไปดูตรงนี้
ไปไปมันก็ไปชนกันใช่ไหมเสร็จไปน้องอ้อน่ะ
ไปต้นกันเนี่ยเป็นลำตะเภาหลายสามช่อง ไปลำโพงอ่า แต่ต้นที่เป็นแหล่งเป็นลำโพงยากไป
ไอ้ทางทางเชียงไก่มันจะมาเส้นนี้ทางไหน
จากมาทางโน้นไทยมาทางข้อ
ตรงนี้ใช่ไหม
ทางจาก
ถ้าถ้าผมเดินไปทางนี้เห็นอยู่เนาะเห็นทางเห็นน้ำมา
แบบนี้ไป ไปดูได้ที่เหนือ
แต่ไปดูทางเหนือเนาะ อ้อมไปฝั่งนู้นได้ไหมไปดูน้ำฝั่งนู้นได้ไหม
ไปไม่ได้หรอกไปแค่แค่ฝ่ายอะ
ไปแค่ตรงฝายแค่นี้แต่งน้ำลังเชียงไก่มาจากเมืองไทย
ครับ กลับมาดูเรา
ดูได้
โอ้ปิดกันนะจะเขาเรียกไว้ปิด กันดิน
กระสอบ
ว่าปิดแล้วนี่ก็ใหญ่กันไป
คิดไว้ ไม่ให้มาทางนี้ใช่ไหม ให้ผันไปให้ไปทางข้างๆไปนู่นไป
ครับ ทางนี้ไป
ไปทางนู้นอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ดูในกวางก็ได้
ครับ
ทางช่องระบายอยู่
ครับตอนนี้มาพูดคุยกับท่านสมาชิกอบตชื่ออะไรนะครับ
อยู่มงคล
ชื่อมงคลครับก็มาให้ความรู้มาให้ข้อมูลบ้านเองครับน้ำท่าจะไปเส้นไหนยังไงคือตอนนี้ตอนนี้จะมาไม่ได้ปกติจะมาไหลเข้ามาเส้นนี้ครับ
ตรงนั้นจะไหลนี่
ไปที่นี่จะไปลำกระหงเนาะ
ครับ
ไปลำกระหงกับไปขันเต่าผันไปอยู่เส้นเดียวกันแถวๆนู้นครับมันก็ทะลุถึงกัน เพราะนั่นก็แต่ว่าคำเถาลงหงก็จะไปเขาจะมีทางระบายข้างๆนะครับเนี่ยทางระบายข้างๆระบายนาทางระบายน้ำไปแอบ
ทาง ทางไปทางระบายน้ำก่อนนะ
ไปแอบเขาเขาเนี่ยไปแอบนาเขาเนี่ยครับ
คุณนำไปพายต้องช่องนู้น
ตรงไหน
คุณช่องเขาเปิดลงเหมืองไอ้ที่เขา
จะก็เปิดลงเหมืองหน่อยครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ คำเทาเปิดแล้วครับคำเทาเปิดแล้วนะ คำเทาไปก็จะไปที่นี่ก็จะใต้ลอดใต้สะพานโนนสูงโนนไทยออกไปนู่นเนาะ
ครับ
กับผ่านไปทำเอ่อ
ลำโพง
ลำกระหงตำบลลำกระหงนะครับวันนั้นก็ ก็รอรับน้ำเขาเปิดนานนะครับไปทางครับลำกระหงไปนาน
เปิดสามวัน
สามสี่วันแล้วครับโอเควันนี้ก็ได้ข้อมูลที่เต็มอิ่มเป็นพี่น้อง มีอะไรก็เตรียมนะครับ น้ำคงไม่ท่วมเนาะคงไม่ท่วมปีนี้เนาะ
ก็ดูทั้งเหนือมันมากแล้ว
มานั่ง <laughs> ตาย แสดงว่ากำลังมามาน้อยมาใหญ่เนี่ย
ธรรมดาจะเปิดมามันจะล้นคานปูนนั่นนะครับ
เนี่ยปกติถ้าถ้าเปิดมันจะล้นคัน
คานประตูหน้า
คันประตู
ปิดเปิด
ไอ้ตรงไอ้ปูนนั่นเนาะ
ประตูปิดเปิด
แต่ว่า จะถามยังไงแต่นี่พอปิด พอปิดแล้วมันจะไม่เออท่วมบ้านไอ้นกตะกลางเนี่ย
ไม่ควรในน้องกลาง
อ๋อมันทยอยปล่อยทยอยปล่อยต้องทาง
มี มีถนนกันไปตรงน้องกลาง
อ๋อมีถนนกันให้ให้ไหลไปนี่ก็ออกไปนี่ นี่ก็ขอบคุณเอ่อท่านอสมาชิกอบตชื่ออะไรเนาะ
คน
มงคลครับขอบคุณมากครับ
ไปดูตามนี่ก็ได้ไป